ราชาตู้ raid อย่างเราไม่มีทางเกลืออย่างแน่นอน ถ้าคลิปนี้เกลือเอาผมบอกเลยว่าผมโกนหัวเลย เอาแบบโกนแบบหัวแบบใสๆเวลเวลเลย เอาปะนะเออกล้าพนันกันไหมล่ะ มาสำหรับการสุ่มครั้งแรก Premium Let's Go Galaxy S U S S ไป มาแล้วสำหรับแพ็คแรกของพีเรตี้โก สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NAKLAS ไรนะครับและวันนี้คุณอยู่กับเกม Final Fate TD สัปดาห์นี้เนี่ยผมมีเกมน่าสนใจมากๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับผมสำหรับสาวกเกมนะครับที่ชอบเกมแนว Tower Defense นะครับต้องรู้จักเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับและผมก็ติดเกมนี้นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดกาชาสุ่มกันแบบเน้นๆและจัดทีมไปลงด่านบอสให้ดูกันไปเลยว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าไม่รู้จะได้ตัวดีๆหรือเปล่านะครับในวันนี้แต่ราชาตู้ raid อย่างเราไม่มีทางเกลืออย่างแน่นอน ถ้าคลิปนี้เกลือเอาผมบอกเลยว่าผมโกนหัวเลยเอาแบบโกนแบบหัวแบบใสๆเวลเวลเลยเอาปะนะเออกล้าพนันกันไหมล่ะแต่ถ้าผมไม่เกลือ ขอละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ได้ไหมก่อนจะไปดูเอาละไปดูกันเลยไป ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาเปิดกาชาอีริทนะครับผมได้ดองไว้แล้วนะครับเกือบหนึ่งร้อยครั้งนะครับผมตีจากสายตาแล้วน่าจะเปิดเก้าครั้งนะครับมีโอกาสออกนะครับ เอส เอส อาร์ ศูนย์จุดห้า ผมบอกเลยว่าไม่คานามือผมแน่นอน หัวกูจะแววป่าวะเนี่ยโอเคก่อนจะไปเปิดเนี่ยผมจะแนะนำสายในการโจมตีก่อนอาทิเช่นตัวละครสายแทงค์นะครับหรือว่าพวกนักรบนักดาบเนี่ยอย่างที่เช่นตัวนี้นะครับมันจะโจมตีเป็นฝูงเป็นหมู่เลยนะครับแล้วทำให้ศัตรูหยุดชะงักเออแล้วเราก็อาจจะ combo กับตัวเวทที่ลงเวทเป็นหมู่ตอนมันกำลัง slow อะไรแบบนี้คือเราสามารถทำกลยุทธ์ทำ combo ได้เยอะเลยเล่นซ้ำแบบไม่เบื่อเลยนะผมจะบอกไว้ก่อนซึ่งนะครับตัวละครต่างๆเนี่ยดีไซน์แนวแบบอนิเมะการ์ดเกมอ่ะเอออันนี้คือจุดที่ผมชอบนะผมเป็นคนชอบ art แนวนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวละครเจ๋งๆหลายๆตัวละครดีกว่าสายตรงนี้นะครับก็จะเป็นเวทหมู่นะครับธนูเนี่ยจะเป็นยิงไกลแล้วยิงซิงเกิลจะมีแล้วแต่ passive ของตัวละครดูง่ายๆเลยนะสีม่วงสอง skill เอส เอส อาร์ สาม skill ส่วน เอส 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 อาร์ จะสี่ skill ครับซึ่งสี่ skill เนี่ย แม่งมีผลมากๆเลยเว้ยต่อการเล่นน่ะมันทำให้เราพลิกแพลงได้ง่ายมันปั้นเป็นตัว main ได้ง่ายโอ้ใคร up เจ็ดดาวแล้ววะนะแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่สามารถต่อสู้กับแบบ other class ได้เลยบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเรียงไปตามนี้นะเห็นไหมธนูนะครับเวทดาบเนี่ยก็คือเราก็จะวนไปเหมือนกันแพ้คลาสกันนะไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันเลยดีกว่าครับ มาสำหรับการสุ่มครั้งแรก Premium Let's Go Galaxy S U S S ไป มาแล้วสำหรับแพ็คแรกของพีเรตี้โก เฮ้ย เอส เอส อาร์ ออกเลยเหรอ เฮ้ย มันกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยทำไมมันมาเลยวะ เฮ้ย ผมต้องดีใจไหมเนี่ย เพราะมันมีคลาส เอส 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 อาร์ ที่โคตรจะหายากไง แต่ตอนนี้ผมได้มาหนึ่งตัวละครแล้วเป็น เอส เอส อาร์ นะ อาจจะกระโดดไปหน่อยนะ เมื่อกี้ลืมอัด นะอันนี้คือเป็นรางวัล login นะครับผมเรียบร้อยแล้วนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาหาให้ครบนะครับผมจำได้ว่าตัวละครของผมนั้นยังเก็บไม่ครบนี่ดูนี่แค่รางวัล login นะแจกให้สิบอันน่ะคือแม่งแจกเยอะมากครับมันแจกเยอะมากๆจริงๆนะครับผมอันนี้ผมรอมารับพร้อมผู้ชมเลยนะแล้วก็ตอนนี้นะครับเรามีน่าจะเปิดได้ฟรีอีกหนึ่งครั้งแล้วเดี๋ยวมาจาก quest ในด่านอีกอ่านี่ผมฟาร์มดาวเก็บไว้ มาอีกหนึ่งเล่มจริงๆมันขาดอีกหนึ่งเล่มนะโอ้พอดีละโอเคพอดีแล้วพอดีแล้ว พอดีเป๊ะนะครับผมคำนวณไว้แล้วไงรู้อยู่แล้วว่าต้องโดนโกนหัวเออโอเคครับตอนนี้เรามีหนึ่งร้อยเล่มพอดีเราเปิดได้อีกสิบครั้งนะครับมาลุ้นกันว่ามึงจะออกเป้า เอส เอส อาร์ เอส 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 อาร์ ไป ครับ เอาละผนึกเพชรแตก โอ้โหคิสตัวนี้ผมมีแล้วนะครับเป็นการโจมตีใกล้แล้วก็ stun ด้วยใจคอเริ่มไม่ดีแล้ว บวกอีกสิบมอครับผมไป เอส เอส อาร์ Beira เห็นไหมนี่มันจะบอกเลยนะครับ Strongest Slow Effect นะครับแล้วก็ Powerful Support Spell and Single อันนี้คือความสามารถพิเศษของเขานะครับผมโอ้โห art สวยมากเลยดูดิซูมดูเก็บน้ำแข็งรอบๆตัวนะครับตัวนี้รู้เลยว่าเล่นเวทแน่นอนเอาต่อไป สาม สอง หนึ่ง roll ที่สี่ไป โอ้โหชัดเลยคิดตัวนี้ผมมีแล้วแต่ว่าตัวละครที่ได้ซ้ำกันเราสามารถเอาไปเอาเวทได้นะครับผมมาซะต่อไป เอส อาร์ นะครับผม เอ โอ อี Stun นะครับโอ้โห Stun แบบหมู่ แล้วก็ Physical Crowd Control นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงน่าจะเป็นการโจมตี Physical เนาะ แบบ Control แต่ผมไม่ได้ช่วยเลยมึงมึนปะเนี่ยเอาเตรียมตัว เชื่อใจคอเริ่มไม่ดีแล้ววะ ไป เอส อาร์ ก็พอฟุก โชว์เข้าไปลูกพ่อ เอส เอส อาร์ โอ้โหตัวนี้เป็นโจมตีด้วยธาตุพิษนะครับแล้วก็เป็นการโจมตีเวทแบบรุนแรง single damage โหดูเผินๆเหมือนเห็นเธอนอนอยู่เฉยๆเว้ยแต่จริงๆแล้วนอนอยู่บนงูสองตัวครับ ที่เห็นลึกกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับเธอเป็นงู เธอไม่มีขา เห็นปะ แล้วสวยไหมคุณคิดว่า art มันสวยไหมล่ะ เออ เชดเป็ดมาแล้ว เอส เอส อาร์ นี่คือผมไม่แตกนะครับเพราะว่า เอส เอส อาร์ มาแล้ว ต่อไปได้อีกโอ้โหตัวนี้ผมอัพเป็นทองแล้ว สาม สอง หนึ่งไป โชว์เข้าไปลูกพ่อเฮ้ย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 สมุดไม่เหมือนทุกที
สมุดไม่เหมือนทุกที
เอ้าอะไรวะเนี่ย โอเคครับเป็นการโจมตีแบบ area ที่ใหญ่มากใช่ไหมแล้วก็เป็น High Physical Damage เป็นการโจมตีแบบกายภาพที่รุนแรงต่อศัตรูหนึ่งตัวนะครับผมโอ้โห เมื่อกี้ดีใจใหญ่มากเลยนะเห็นสมุดเล่มสีทองต่อไป โอ้โห เอส เอส อาร์ ตัวนี้มีแล้วนะครับได้เยอะมากๆเลยนะสำหรับ เอส เอส อาร์ นี่คือมามาเยอะมากแต่เข้าใจ feel แหละว่า ศูนย์จุดห้า มันเยอะแต่ สองเปอร์เซ็นต์ ออกบ่อยมากเลยนะบ่อยโคตรๆนะถือว่าเกลือไหมคลิปนี้ไม่เกลือนะเอาละต่อไปสองครั้งสุดท้ายจะมาในสาม สอง หนึ่งไป ครับ คริสตัลแตก เฮ้ยอ๋อ ไม่น่าพูดคำนั้นเลย ไม่น่าพูดคำนั้นเลย ต่อไป ครับชื่อผม NAKLAS ครับโอ้โห เอส เอส อาร์ ผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมนเวทของผมแล้วเรียบร้อยนะครับเฮ้ยมันใช้เพชรซื้อได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดต่อเลยแล้วกันไม่รอแล้วนะ เป้ง เออยูทูบมันเปิดครั้งละประมาณ สามพัน นะครับเรายังเปิดได้อีกสองครั้งนะครับผมเตรียมสาม สอง หนึ่งไป เอาละ คริสตัลแตกแล้วโอ้โห โอเคครั้งท้ายไปโอ้โห ได้ตัวแทงครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับถ้าถามว่าเกลือไหมนะ เอส เอส อาร์ เราออกเยอะจัดเลยนะถือว่าไม่เกลือนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถือว่าไม่เกลือเอาละเรามาดูผลประกอบการกันดีกว่านะครับผมนี่เลยโอ้โห ไม่เกลือคลิปนี้ยังไงผมไม่โดนโกนแน่นอนลองดูผมได้ เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวละครน่ะก็คิดดูเองแล้วกันไอ้นี่น่าจะเป็นตัวเมนของผมคือได้เยอะมากหลายๆคนจะรู้เลยใครติดตามผมตลอดจะรู้เลยว่าจะมีตัวละครผู้หญิงตัวหนึ่งที่จะมาติดผมในทุกๆเกม ซึ่งเกมนี้มันก็คือเธอกันเหรอเบลล่าไม่ ที่มาทุกๆเกมมันต้องมีโอเคมาไหนๆเบลล่าก็มากับเราแล้วนี่ครับผมได้ยกเซตใส่เซตใหม่แล้วก็ตีบวกเน้นๆให้กับนาง นี่ไงเรียบร้อยเลยครับผมจริงๆตรงนี้คืออันดับหนึ่ง สอง สามนี่เป็นตำแหน่งในการเผชิญหน้าไม่ว่าเป็นหอคอย พี วี พี หรืออะไรแต่เดี๋ยวเราไปดูกันแบบ tower defence ดีกว่านะครับผมมาเดี๋ยวอัพขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมตรงนี้เราอัพไม่ได้แล้วนะเพราะว่า max ตัวละครเรานะครับมันเลเวลอยู่ที่ สามสิบสองนะครับตัวนี้มันจะเก่งกว่าตัวละครของเราไม่ได้นะครับนี่เลยคือเศษที่เราได้มาเมื่อกี้ใช่ไหมครับเราสามารถเอามาเจาะได้นะครับตรงนี้ก็คือเราเลือกแล้วก็เราอัพนะครับนี่เรียบร้อยนี่ครับโอ้โหเพิ่ม Attack มาเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ไปครับรีเข้าแล้วก็ใส่เพิ่มไปเลยครับผมบอกเลยว่าตัวแบกตัวแบกโอ้หมดพอดี มาตัวนี้ตัวแบกเลยเป็นเวทหมู่ หกหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับเพราะตัวหลักของผมอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะนี่นี่นี่เห็นไหมเลเวลยี่สิบเก้าเราอัพได้นะ ให้มาเท่าเลเวลของตัวละครของเรานะนะครับผมจะเล่นแบบแค่แผงหน้าให้มันดุดันเพราะว่า quest ที่ผมเจอนั้นมันยังไม่โหดร้ายเท่าไหร่ส่วน เอส อาร์ ที่เราได้มาเมื่อกี้ใช่ไหมครับนี่เลยครับเราเอาขึ้นมาเอาเวกเคเป็นดาวส้มครับผมโอเคครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูด่านบอสกันเลยดีกว่าที่ผมจะพาทุกๆคนไปลั่นนะครับผมป่ะ นี่นะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับเทคนิคในการเล่นเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนเลยจริงๆแล้วนะครับมีวิธีการดูและจัดทัพจัดกลยุทธ์ง่ายๆเลยนะครับถ้าคุณกดคลิกอย่างนี้ทุกตัวละครจะเข้าไปอยู่ใช่ไหมครับแต่ถ้าจะเล่นให้สนุกผมจะท้าทายนะโอเคครับตัวนี้โจมตีแล้วก็ stun เห็นนะ stun โอ้แต่ฝั่งนี้ก็จะหลุดด้วยโอเคฝั่งนี้มี stun สองเวทใหญ่ slow มาอยู่ตรงกลางอ่าเอา stun มาอยู่นี้แล้วกันโอเค single damage ขยับมานี่สวยอันนี้ยิงได้มาจนถึงขอบนี้ไป รับรองรุยนะครับแล้วผมจะบอกนะครับว่าตรงนี้จะมีเกตวิญญาณของศัตรูอยู่เห็นไหมครับนี่นี่นี่คือค่าพลังมันขึ้นใช่ไหมเรากดตรงนี้เลยได้เลยครับเป็นเขาเรียกว่า ultimate ครับผม ultimate ในการใช้นะครับหรือเราจะกดเป็น slow ก็ได้ สิบ point เนี่ยกด slow มันไว้เลยได้นะครับแต่ด่านหลังๆผมบอกเลยว่าโหดโหดอันนี้คือด่านที่ผมผ่านมาแล้วนะครับด่านที่ผมผ่านมาแล้ว เออ แตก โอ้ยอะไรจะเดินทะลุเลยโอ้โหของจริงอันนี้ถ้าเราจะ boost เราต้อง boost ให้กับอย่าไป boost ตัว stun นะไป boost ตัวแบบ damage หนักๆ single damage แต่ผมจะให้ดูแบบไม่ boost ก่อนนี่นี่นี่เห็นไหมโอ้โห เชียเบลล่าแม่งยิงโอ้ยแบกได้เลยนะเนี่ย โอ้ solo boss solo boss solo boss ครับ solo boss คือไม่ต้องกด skill กันเลยอ่ะคือแม่ง solo boss เลยอ่ะเมื่อกี้เออแม่งของจริงไหมล่ะผมว่าแบกผมไปได้ยาวๆแน่นอนจริงๆแล้วเนี่ยผมผมแนะนำเสร็จแล้วล่ะแต่ผมขอเล่นหนึ่งแมตช์หนึ่งอ่ะคือมันติดอ่ะขออีกสักนิดนึงแล้วกันว่ะเอาเลยแพลตฟอร์มเดิมเลยเพราะผมมั่นใจในแพลตฟอร์มนี้โอ้โอ้โอ้ไอ้กบเดินสลับสลับกันรอบนี้ stun stun ให้มันเป็นหมู่เฮ้ยเดินไวมากเฮ้ยเฮ้ยเกินเกิน buff ก่อน slow เกิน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 โอ้โหเช่นนี้มันเฉิดฉายกว่าเบลล่ากูอีกว่ะมาดิตรงเนี้ยไม่มีผ่านผ่านดงตรงนี้ผมได้ slow boost แปลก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  passive ทำงานแปลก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 อู้มันจะรอดจะรอด ulti ไปเลยแล้วกันแปลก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  slow อือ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  boost แปลกแปลกเออเป็นไง แปลกแปลกแปลกกูว่ากูไม่ต้องไปเปิดก็ได้ไอ้ตัวนี้มันตัวในเรื่องครับโคตรเก่ง เก่งสัสๆเลยครับเอ้ยนี่ไงคู่ที่เราได้มาเชื่อตัวเนื้อเรื่องโคตรเก่งเลยอันนี้ก็คือเราเอาไปอัพ awake เนาะอย่างที่เห็นอ่า เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าผมปั้นผิดตัวหรือเปล่าวะไอตัวนี้มันเป็นตัว slow นะมันเฮ้ยลืมลืมใส่ rune เลยนะครับเออมันเป็นตัว slow นะมัน boost damage แบบจัดจ้านไม่ค่อยได้เท่ากับตัว single damage เนาะ single damage แม่ง damage จัดมากเลยเมื่อกี้แบบปักปักปักมันยิงตัวเดียวก็จริงแต่พอมันติด passive แล้วก็ติดโอ้โห skill มันพุ่งออกมาเลยอ่ะคือแบบแล้วหลากหลายตัวละครเรายังไม่ได้ S S S R มาลองเลยครับว่าตัวละครแม่งจะเวอร์ขนาดไหนเนาะถึงมันมี พี วี พี ด้วยนะ Guild War โอ้โหมีเยอะเลยที่ผมยังไม่ได้อธิบาย feature ต่างๆเลยนะครับโอ้โหเอาละครับและสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาลองเล่นนะครับผมแนะนำเลยนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับแล้วก็มันแจกเยอะมากแล้วก็สุ่มเยอะมากนะครับได้ตัวอะไรมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าเฮ้ยพี่ตัวนี้มันใช้ดีกว่านะพี่แม่งอัพผิดละหรือว่าเอ้ยผมได้ เอส เอส อาร์ มาแล้วหนึ่งตัวนะครับก็อย่าลืมนะครับมาคอมเมนต์บอกผมบ้างใต้คลิปวิดีโอผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมส่วนข้อมูลเกมนะครับทุกๆอย่างผมวางไว้ใต้ description ทั้งหมดแล้วนะครับใครสนใจสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย